ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใส่กางเกงในขายาวทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมี challenge คือผมจะเก็บปืนจากกล่องสุ่มถ้าผมได้ปืนไหน ผมจะใช้ปืนนั้นทั้งเกม ดูเหมือนว่าพีคจะมีสองตี้นะครับ ใจเย็นนะน้องชายขอเอาปืนก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องใช้สูตร ปึ๊บ เฮ้ย เอ็ม พี ไฟว์ แต่งหนึ่งสวยเลยแบบนี้
ได้ปืนแล้ว
สวยดีเฮ้ยมีมีตีนมีมีตีนเอ้ยมีเสียงเท้ามีเสียงเท้า มาแล้วไง มาดิหัวแตกหนึ่ง มีเพื่อนมันอีกคนนึง ล่วงสองสยองกึมมาดิน้องตามออกเลยครับ อ้าวชิบหายกระสุนปืนหมด มีกระสุนปืนไหมอ่ะ โอ้โหไม่มีใครมีกระสุนแดงเลย งานงอกคอกไก่แล้วไงจังหวะนี้ ใครอยู่ก็อยู่แต่ผมไม่อยู่แล้วครับกระสุนหมด ขออนุญาตซื้อกระสุนปืนแป๊บหนึ่งนะครับ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ห้าวเหรอเราฮะห้าวเหรอฮะเอาดาบมาฟันมันง่าวเกินไปเปล่าที่จะเป็นโซโล่เหรอนี่ไง ตายไปดิน้อง โซโล่กลายเป็นโซมอบไปดิ ซ้ายมือผมเหมือนมีคนจะเปิดจุดพันยาเปิดจุดให้นักล่าขนาดนี้ ไม่มีสิทธิ์รอดแล้วครับน้อง ประหารชีวิต รีบเข้าไป ข้างในพีคเหมือนอย่างอีกสามตัวนะเนี่ย มาดีครับ มือเปล่าให้สองมีของเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เจ็บโอ้โห สามตัวเชื่อเออเออเออวิ่งวิ่ง เอออะไรเนี่ย ต้องหาเหลี่ยมเล่นนะครับจังหวะนี้ โอ้สองตัว มีเพื่อนแล้วง่าเหรอฮะสแนปยิง ดาวหนึ่ง เปิดหัวเชี่ยไม่แตกได้ไงวะ ลงสอง อีกตัวอยู่ไหนวะ เจอละ มาช่วยเพื่อนเหรอฮะลงจะกลายเป็นศพแทนนะ พันยาแบบนี้พันยาต่อหน้าฆาตกรเอ้ามันยิงมันดาววะ เฮ้ยนี่มีตัว มาดิมาดิ เอาเฮียรัดคิวกู ไอ้นี่นิสัยไม่ดีรัดคิวคนอื่น เอาน้อยหน่าไปกินหน่อยไหมน้อง สี่สาม เฮ้ยนี่เป็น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 มันเหลี่ยมเป็นมันเหลี่ยมเป็น เหลี่ยมแล้วไงแต่พี่เหลี่ยมกว่าไอ้น้องฮะเอ๊ะเอ๊ะ ตามออกไปเลย เหลี่ยมเหรอฮะรัดคิว ข้างหน้าเหมือนจะมีคนชุบนะ นั่นไงชุบเสร็จพอดีเลย บนบ้านมีหนึ่งขวามีสองตัว โอ้โห มาดิ เอาซ้ายก่อนเลย เจ็บจัด วงชุบยังไงฮะ เก็บไปหนึ่งเหลืออีกสอง มาดิมาดิได้จริงก็มาดิครับ ตายไม่มา วิ่งแบบนี้น้องสาววิ่งแบบนี้ก็ตายดิน้อง เอามาก่อน โอ้ยเอ็มจะ ไอ้นี่โดดลงมานึกว่าเป็นสไปเดอร์แมน มาดิ ล่วงไปดีหมดตี้เกรงว่ามาสามจะเอาพี่ไม่ลงอ่ะครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีอีกตี้นะครับนี่ไงวิ่งอยู่ข้างบนเลย ดักขนาดนี้เดี๋ยวเจอ วิ่งหลัง เอาเฮ้ยไม่โดนสักเม็ดเลยเหรอ ดาวหนึ่ง เอาโดนหัวโดนเปิดหัวแบบนี้ เอาไปจีหน่อยไหม
พระเอกมาจนได้
ตายดิ เวลไม่ถึงอย่ามาทะลึ่งแลกกับพี่ไอ้น้อง เพื่อนพี่เจ็บชีวิตเองจบอ้าวแต่กูมาคนเดียวไอ้พาเอ้ยทำออกก่อนเลย วิ่งมาตั้งนานแทบจะไม่เจอคนเลยครับทุกคนโอ้โหคนเหนื่อยเอ้ยไอ้ โอ้ยเปิดตูดขนาดนี้น้อง เข้าข้างหลังพี่เหรอ มิสไซหน่อยไหม สี่ห้า ห้าสิบเอ็ด เอ้าหนีทำไมอ่ะ ล่วงดิเปิดเป็นนักเลงอ่ะน้องเปิดแล้วห้ามถอยเว้ยต้องเอาไว้สุด สิบห้าฟาเรนไฮต์ทิศตะวันออกเฉียงตกกำลังมีตี้บวกกันอยู่ เดือดเลยนะ โอ้ยโดนเปิดโดนเปิด เปิดพี่เหรอน้องล่วงหนึ่ง โอ้โหโอ้โหข้างบนยังเดือดเลยเดี๋ยวไปหานะครับรอแป๊บหนึ่งอ้าว วิ่งหัวโดขนาดนี้ก็ตายดิน้อง ไปไหนกันหมดแล้วแว้ ใครยิงยาวะ รักกันจังเลยนะสองเองสองคนอะ รักกันเหรอรักกันเหรอ รักกันก็ไปอยู่ด้วยกันดีครับ เห็นแล้วมันเขี้ยวจังเลย เหลือหนึ่งตัวขออนุญาตซื้อ โดรนนะครับเพื่อตามล่า อยู่ไหนอ่ะทำไมโดรนไม่ไม่พุ่งไปหาเลย โห โดรนหมดอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว
Surprise, motherfucker.
มึงชุบเพื่อนได้ยังไงอ่ะ เห็นหอนาฬิกาไม่มีมันชุบตรงไหนวะ เล่นนอกหมอกเหรอ โหดเกินพี่ นั่นแน่นั่นแน่ ลงมาแล้วเหรอ ไปไหนอะ มันอยู่เทิงมันอยู่เทิงเอ้ามาตายวง มันยอมสละชีวิตเพื่อชุบสาวลงมาเหรอ ข้าน้อยขอคารวะท่านอาจารย์เจ้าคือไอดอลของข้าจริงๆเจ้ายอมเสียชีพแต่ไม่เสียสัตว์
วางประตูวาร์ปแล้ว
ความตายของเจ้า ข้าน้อยจะจำเอาไว้ ว่ามึงทำเพื่อ ตายไปดิโอ้ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย